วันนี้อ่านะครับ กะเพราหมูเด็กน้อยอยากจะไปทำบุญด้วยนะ ก็ผ่านเออก็จองกันดูกะเพราพี่ชัว ตอนนั้นนะมาคออยู่ตรงเลย ที่จะต้องอู้ยังไงสิใส่น้ำมันอีกหน่อยหนึ่งดิ อันนี้การฝึกทำของมึงนะ เอ๊ะทำไมกล้องมัวๆอย่างเงี้ย นะครับ ที่มันเป็นดอกอ่ะเก็บมา น้ำกล้องนั้นเททิ้งไปเลย อาเย่หนูมูแมวยกู ผมแม่จะจั่วเลยที่กามาเยอะ อาเย่จูให้แม่เนี่ยยกูไปเที่ยว ที่เป็นดอกอ่ะ ดอกเธอดูจั่วนะ โอ้เธอดู ตัวจั่วนะ บอกปุ๊บยังกองอ่ะนี่หลานละจั่วที่หลานเนี่ยจูนะ กองน้ำตรงมิจูเสียนะจงงยังแม่หนูเถอะคาก็แม่ นะครับกะเพราหมูอ่ารีบไปคนเลยเห็นไหมดักเก็บฮะ ไปรีบไปคนไป นี่นะครับกะเพราหมู แล้วก็ล้างผัก เออไม่ใช่กะเพราหมูเนาะอันนี้เนาะ อันนี้อะไรวะกะเพรา
กะเพราไก่
กะเพราไก่อะแต่ครูผิดคุยผิด เออดีมาก ผัดกะเพราไก่นะ เอา เอาพริกใส่นี่เอาพริกใส่
พี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงรส
ใส่ไปเลยเดี๋ยวดักใส่ให้ ใส่พริกเนี่ย บัดว่าแล้วบับบัดจะใช้เขาดูบัดที่พูดได้สิบูแต่ ก็จะพี่เพียบุ นี่แม่ ขุจูอ่ะยัง不怕不落来落猪啊了是屁啊！他刚来他个苦猪啊，这这个把头的，啊，那是头。
สิบ
哦，他个屋头个苦猪，不落来个溜了是得的，
那是没糖来了。
是少是咋别来说哈？แล้วก็ คุยนะ ขอขอ กะเพราไก่ก็ทำอย่างนี้แหละเราทำเป็นใช่ไหม
ไม่
แล้วทำไมที่นี่ทำเป็นล่ะ ก็ตามพริกกระเทียมใส่เกลือชูรสเฉยๆ คั่วไป คั่ว นี่นะเดี๋ยวดูไว้นะ พัทยา นี่นะจำไว้นะ นี่ น้ำมันหอยหยอดหน่อยนึงนี่ พอ พอ คนเลย แซ่บแน่นอน แล้วก็ อันนี้นะเลยนะ อันนี้เป็นชูรสหน้าลิใส่แค่นี้นะตามปริมาณกับข้าวอ่ะ ไม่งั้นมัน มันจะเค็มไปเท่านี้ถ้ามันเค็มแล้วเราจะเอาออกไม่ได้ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง นะทำไมอันนี้จะทำไม่เป็นเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ทำเป็นอยู่รู้ เนี่ย ก็ มาดูเล็กอ่ะ
มันใกล้สุกแล้วอาจจะใส่น้ำหน่อย
แล้วก็อันนี้ใส่ใบกะเพราไปอันนี้ไป
อันนี้ต้มหรือว่าคั่วกันเนี่ย
ก็คั่วนั่นแหละ
คั่วแล้วเป็นต้มเลยเนี่ย
เอา เดี๋ยวยุ่งคุยไหมเดี๋ยวมันก็ให้ใส่ใบโหระพากะเพราไป ใส่ใส่ทั้งจานเลยก็ เออแล้วเดี๋ยวอ้วนติดจะทันละ เดี๋ยวสองอันนั้นกูผมจะย่องแต่ หากว่าไอ้มูฟ้า 这吃苦了还个的吃吗？这是。
嗯，要一呢，nó nó chỉ mà thế thế, ခုမြနော်နော်ခုရနော်ခုမြဒီခါညာတကတတော့ဟိုဒီခါညာ။